ในคลิปนี้จะมาแนะนำการดูดวงด้วยกราฟชีวิตด้วยตัวเองค่ะ กราฟชีวิตหรือพยากรณ์ศาสตร์เลข สิบสอง ตัว เป็นการพยากรณ์หรือดูดวงเกี่ยวกับชะตาชีวิต ที่มีหลักการทำนายที่น่าเชื่อถือ และสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นการพยากรณ์ด้วยตัวเลขวันเดือนปีเกิด ทำนายได้ตลอดช่วงชีวิตนะคะ และถือได้ว่ามีความแม่นยำสูงมากค่ะ อันดับแรกก็ให้เราเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่ากราฟชีวิตนะคะ จากนั้นก็จะปรากฏคำว่ากราฟชีวิตขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ ในที่นี้จะเลือกอันแรกสุดเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาในอันแรกสุดก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราใส่ชื่อ นามสกุล วัน เดือน ปีเกิด เวลาเกิดถ้าเราไม่รู้ก็ให้ใช้ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ แต่ความแม่นยำก็จะน้อยลงค่ะ ส่วนวันจรก็คือ วันที่เราอยากรู้ วันเวลาในอนาคตที่เราอยากรู้ดวงของเราค่ะ จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็รอสักครู่นะคะ เมื่อระบบประมวลผลเสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อมูลให้เราค่ะ ว่าช่วงเวลาที่เราอยากรู้ ดวงชะตาของเราตกเลขอะไร ของคุณโชคทวีบุญมาก ที่ได้คีย์ข้อมูลเข้าไป ตกเลข สิบสอง ค่ะ ดวงชะตาอยู่สวรรค์ภูมิ ซึ่งดีมาก ถัดลงมาจะมีคำทำนายที่เป็นพื้นดวง และมีคำทำนายที่เป็นเลขดวงที่เกี่ยวข้องกับวัน เดือน ปีเกิดของบุคคลนั้นๆทั้ง สิบสอง ด้านค่ะ คือวาสนา ทรัพย์ เพื่อน ญาติ บริวาร ศัตรู คู่ครอง โรคภัย ความสุข การงาน ลาภยศ และวินาศค่ะ เมื่อเราคลิกที่มุมล่างขวา จะมีให้เช็คดวงจร คือดวงรายเดือนกันด้วยนะคะ เมื่อเราคลิกการทำนายดวงจรที่มุมล่างขวาเข้ามาแล้ว เราก็จะพบกับคำทำนายภาพรวมของท่านนั้นๆที่เราได้กรอกวันเดือนปีเกิดเพื่อทำการทำนายก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และเปอร์เซ็นต์สูงต่ำของชะตาในแต่ละเดือน เพื่อเอาไว้ระวังตัวแล้วก็วางแผนชีวิตได้ค่ะ เพียงแค่นี้ท่านก็จะทราบดวงของท่านล่วงหน้าแล้ว แล้วก็สามารถเช็คด้วยตัวเองบ่อยๆได้ด้วยนะคะ